สบายดีพี่น้องกับสบายดีสวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านที่เข้ามารับชมช่องออนทัวร์สตูดิโอพี่น้อง มื้อนี้กับพบกับต้นกล้าคือเก่า ตอนนี้ต้นกล้ากำลังสิไป บ้าน นาการ เมื่อบ้านนาการพี่น้องแต่ว่าก่อนสิไปบ้านนาการนี่ ต้นกล้าก็สิไปแวะเสี่ยวก่อนพี่น้องไปแวะบ้านเสี่ยว อยู่บ้านนาห้อยปังพี่น้อง ไปเบิ่งกันว่า เป็นหน้าตาแบบใดคนใดเสี่ยวของบ่ต้นกล้า แวะอยู่บ้านเสี่ยวบ้านนาห้อยปังพี่น้องไปแวะเพิ่น ว่า สิไปทางใดบ้านนาห้อยปังไปลุ้นไปเบิ่งกัน ว่า สิเป็นแนวใดทางไป ตอนนี้บ่ต้นกล้าก็ มาฮอดครึ่งทางแล้วพี่น้อง ยังข้างหลังนี่ พินพี่น้อง พายพินไปนำเพราะว่า สิเอาไปสิเอาพินไป ดวลกับบ่าวมิง อยู่บ้านนาห้อยปังเอาไปดวลกันกับพี่บอดเพิ่น ไปลุ้นกันพี่น้อง ไปกันเลย ตอนนี้ก็กำลังมาฮอดบ้านบ่าวมิงพี่น้องฮอดเที่ยงนาเพิ่น ปาดเที่ยงนาเพิ่นบรรยากาศดีอีหลีพี่น้อง เที่ยงนาอยู่แคมป์น้ำ ปาดบรรยากาศดีอีหลี เที่ยงนาบ่าวมิง นี่บ่าวมิง
สวัสดีพี่น้องสวัสดีเบิร์ดสุขุสุคนด้วยจ้ะ มื้อนี้เราต้นกล้ามายามพี่น้อง
มาเยี่ยมยามบ่าวมิง
มาพาเพิ่นมาเที่ยงหน้ากลางน้ำพี่น้อง
เข้าไปทางในเบิ่งก่อน
เอามาทางในอยู่เด้อ
สบายดีแม่
สบายดี
<laughs> สบายดีพ่อใหญ่
มาเถียงน้ำอยากน้อยลอยคอยลมเย็นเด้อพี่น้องเอ้ย
โอ้บรรยากาศดีแห้งเลยอยู่นี่ นี่
สบายดีพี่น้อง
ผู้บ่าวรอโอ้ยคือมืดแต่ว่า
สบายดีลูก
มืดบ่
เห็นบอกเราเลยมืด
<laughs> คนรอนี่มืดเลย เฮาสิมายาวพินมื้อนี้
มื้อนี้มาชอบพี่น้องชอบ
มาสอบแบบ จับจูดเลยนะมื้อนี้
ตอนนี้เจอกันจักเทื่อ
บ่ได้เจอกันจักเทื่อนะแบบมาจับจูดเลยแบบโอ้ครั้งแรก
บรรยากาศกับทางนิดน้ำพี่น้อง น้อง
มื้อนี้ทั้งสิร้องทั้งสิรำได้มื้อนี้ โอ้บักถั่วบักแตงเพิ่นก็หลายพี่น้องเอ้ยป๊อด คักอีหลี อยากได้เถียงนาแบบนี้เด้ออยู่กลางน้ำ
กินน้ำไหม
คักคักคัก
ไปกินน้ำไหม
นี่กกหยังวะ
กินอะไรได้ไหม
นั่นนะคะ
กกหมักแตงหมักถั่ว
นกกระจกออกมา
ปลานี่ก็ทำไมอยู่เลยเดี๋ยว
นกกระจกออก
ปล่อยลายทงบ่ป่านี่
เดี๋ยวช่วยๆสิคิดเพิ่งคิดมากินกับบ่าวต้นกล้าพี่น้อง
เอาป่ามาซุ่มเนาะ
เออปลาชุ่มนี่ปิ้งมีเต่านำนี่
โอ้คักแล้วน้องเทิงก็มีป่าบ่
เนี่ยนะน้องเทิงอะไรป่า
บ่ได้เสีย
คิดน้องเทิงอะไร
น้องก็มีน้องนี่ก็มี
เห็นแต่เห็นอยู่ในคลิปอันบ่าวอันบ่าวมิงป้าดว่าน้องเพิ่นคักอะลิ มาเห็นตัวจริงมันโอ้คัก
นั่นจะกินได้บ่
เห็นตัวจริงคักแล้ว
ที่ดอกไม้ก็ทายอันหนึ่งดอกไม้บานงามเลยนะ
ดอกไม้ก็ลาย
ดอกไม้ก็ลายลิไผเฮ็ดเทียงนี่
คนใหญ่แล้วเฮ็ดเถียงนี่
พ่อใหญ่เพิ่น
พ่อใหญ่นี่บ่เฮ็ด
นี่ผู้นางอยู่นี่เนี่ยคนใหญ่เนี่ย
ไง
นี่พ่อใหญ่เราเฮ็ดเทียงให้เบิ่งพ่อใหญ่ก็ เราเฮ็ดเทียงได้โอ้เราเฮ็ดเทียงงามนะพ่อใหญ่
สบายดีสบายอยู่เลย
อ่าสวัสดี เฮ็ดไปซื่อนี่แหละ ขึ้นจะได้ได้ก็เฮ็ดไป
เฮ็ดจักปีแล้วพ่อใหญ่เทียงนี่
ห้องก็เฮ็ดปีนี้แหละ
เออน้องก็จกปีนี้บ่
น้องกระจกปีวางแรงนี่เด้
อืม
กะลูกอันนี้เป็นผู้เฮ็ดให้ก็ได้ก็
คักอะไรเนาะจกเองบ่น้องนี่
ผู้ใหญ่ก็ วางแผนไว้จกก็จกเอง
ทำเมง
โอ้
ไทย
เลย
คักอะไร
เอง
โอ้คนจก
นิ่งเองแหละ
นี่เนาะคนจกนี่ <laughs> มันรถจกได้คนจกพี่น้อง
มันโจ๊กพี่น้อง
คนจกโอ้มีบ่มิงเก่งลี
อืม
เฮ็ดน้องเองคีย์บอร์ดก็เล่นเป็นนี่โอ้หลายอย่างขนาด
ไทย
เมาไปเลย
มาหมดเลย ใช้นักห้องมื้อนี้นะ
นี่นะข้อง
นี่นักห้อง
ห้องจริง
กินหมักแตงเด้อพี่น้อง
เรื่องอะไรซอง
นี่นักห้องคนรอได้นี่โอ้ย เพิ่นสิมาฮ้องเพลงให้ฟัง
มาแตงให้มือกล้องในที่ต่อไป
ต้องประจำตัวคอยเลยด้วยนะ
ให้มือกล้องกินน้ำเนี้ย
มามากินหมักแตงเด้อ
กินมาแกงเด้อบวกหมูบวกของเจ้าเนี่ย
อืม
กินที่หมักแตง
หมักแตง
บัก
มันกิน
หมักแตง
แตงอัน บักแตงบ่ได้ซื้อได้นี่
มาแกงกับปลูกเอง
หมักแตงบ่มิงพี่น้องเลย
อืม
แซ่บแซ่บหมักแตงบ่มิง
บักแตงบ่มิงแซ่บๆ
ไม่ใช่ปลูกเองมาแกงกันเนี่ย
ป่าได้เบาต้นกล้าเลยเรื่อง
มันไงเป็นคนปลูกเองเลย
เอาผักเนี่ย ปลาเนี่ยปลาให้เนี่ย
ป่าในมือกล้อง
เอาบาต้นกะลองชิม
เอาลองเบิ่งซีเบิ่ง
เอาเกลือดิจ้ำ
เอาลองซีเบิ่งโอ้จำเกลืออีก
เออมันต้องจ้ำ
อ่าต้นกาเนาะ
เป็นอะไรเป็นอะไร
จำลายใช้เปื่อย
ฮ่าฮ่า กินหลายแซ่บหลายพี่น้อง
อืม
เพื่อนว่า
ลายแซ่บลาย อุ้ยหวานบักแตงบ่าวอันมิงแต่ปลูก
อืม
อืม
เอา
แซ่บได้กินครั้งแรกได้นี่
แซ่บพี่น้องแซ่บบุ้ย
ครั้งแรกของ บักแตงบ่าวมิงเขาได้กินครั้งแรก
บรรยากาศที่ไร่ที่นา เหมาะสมกับโรคพยาธิอันนี้มันไปใช้บ่ได้เลยครับ
แม่นอยู่
โอ้ย
โควิดไปแซกบ่ได้ออกมาเล่นอยู่หน้าพี่น้อง
อยู่ตามไร่ตามนาไว้นี่แหละ
นี่ นี่บักใหญ่
แตงขาว
บักแตงก็งามนะคนปลูกรอ
กักโต
ไหว
คนรอปลูกแตงงาม
ไม่ไม่ย้ายเพิ่นปู
ยายปลูกบอก
ไอ้
แม่นะ
โอ้ยไม่ยายแล้วก็งามเฮ้ย บักแตงงามนะ
ก็งามปลูกแต่งามบ่
อืม ผมงามแตงอ่ะคนกินก็รอเลย มาทางห้องรอรอ
แซ่บพี่น้องแซ่บ
มื้อนี้สิฮ้องเพลงหยังวะบ่าวน้องห้อง
แล้วแต่สิบัญชาการมาเลยเนาะ
<laughs> จัดให้เบิ่งดูจักเพลงจากใด
ให้เบิ่งบ่
ลำเต้ยฮะ
ใจเย็น
อืม
เลี้ยง
มาเลยจากเพลงเนาะ
ลำเต้ยอะครับนี่
ใช่เขากับกินในเรื่องนี้นะ
นั่น มันใหญ่ละว่าลำเตยละวะ มันจังสิเข้ากับพิน
<laughs> มันยังมวนมันเขาพินเนาะ
เอาตามนั้นก็ได้มัน
มันใหญ่เราก็มักม่วนได้นี่
น้ำ
มวน
มันใหญ่นะ
เดินเนาะน้ำ
แล้ว
ทั้งเรือไพ่บ่
เดิน
มันใหญ่ก็มักม่วนบ่
มักมวนมันใหญ่ฮะ
โอ้คักแล้วขนาดนั้น
ก็มวนจังซื้อให้หลานชายลิ้นอย่างกันเลยนะฮะ
อืม
ขนาดก็เอาตู้ลงมาไว้อีกแต่ว่าตู้
พอใหญ่เป็นนักร้องอีกได้เนี่ยตะกี้นะ
พอแล้วเก็บตู้
มันใหญ่ก็เป็นนักฮ้องบ่
มันใหญ่เป็นหางเครื่อง <laughs>
ลงมามัน
โอ้คักแล้วให้มันใหญ่มาเป็นหางเครื่องแล้วมื้อนี้
เขายังหนุ่มยังน้อย
เอาตู้ขึ้น เอาตู้ขึ้น
นี่เนาะจัดเฮ็ดเป็นอันคือร้านอาหารเฮ็ด
เอา เฮ็ดแฟน
คักโอ้คักแล้ว
เอา เอา
ห้องนอนพวกนั้นก็พูดกันนี้เขาเห็นว่าคุณตั้งคนอยู่แล้ว
เฮ็ดห้องขายเบียร์ได้ตัวน่ะ ก็บ่เหมือน <laughs> ไปขอเพลงอยู่หันเด่นมีปองหน่อยๆ
มันยังบ่แล้ว
ยังบ่ทันแล
ห้องน้ำห้องใน้ก็ยังบ่ทันได้อยู่เลย
ว ยังห้องน้ำบ่ทันมีอยู่
แล้วห้องน้ำอีก
ห้องน้ำเนาะต้องมีห้องน้ำ
เออ ครัวอีกนี่
คนใหญ่มาใหญ่สิ
ยังเฮ็ดอีกบ่
ครัวนี่
มาเผาป่ามาเลี้ยงป่าอยู่ที่
มันใหญ่ว่าสิมานอนอยู่เที่ยงนาบ่
เออลูกหลานมันจะมาเล่นก็มาเล่น
สบายได้เนาะแบบมันมีครบสุดเด้
ยังห้องน้ำเงินครัวนะครับ ห้อยน้ำมันยังบ่ทัน สมบูรณ์อยู่พื้นไฟก็ยังบ่ทันครบปานใด
ไปกันยังไม่ได้ข่าวมาติดต่อมาแต่บ้านนี่
จกปีนี้ก็มีน้ำล้นเนาะ
เอามา
ดูดใช่บ่
นี่
ดูน้ำใช่บ่
น้ำมันฝนตกอะไรนะ
เออเอาคือมีน้ำเขาลายใช่บ่
น้ำน้ำฝนซื้อนี่
ดึงเข้ามา
คนนี้เอาเข้ามาทางไหน
เออ
ทางบ้านคุณ
มาแต่
อืม
ห้อง
บ้าน
มาแต่ใช้ใจตะกี้คือบ่เห็น
อยู่ในบ้าน
คือเห็นขี่รถขึ้นมาแต่นี่
เออมัน
ไปเลยบอกว่านะ
มันจะไปถางพวกหันดองลงพูดมีดอง
เออลุมสุดผู้
สองดอง
มีน้องพูดอยู่ใต้
พูด สด ก็มักม่วงพอดี
เออ คือว่า
อยู่พูดก็มีสองน้อง
คือว่าบ่เห็นอยู่ดีขี่รถขึ้นมาเอ้าเขาบอกว่าแต่ซะ
บ่ได้ปล่อยปลาบ่
มีสองหนองย้ำมักม่วงซุกกะโอ้ยได้มักม่วง
ปล่อยคือกัน
น้องรุ่นน่ะ
เออ
ลูกม่วง
ครบสุดเนาะอยู่นี่นะสวน
น้องเย็นๆนะไหน
คักอหลี
เออ
มีสวนครบสุดหมากไม้ก็มีเบิด
นี่ว่าต้นกล้า บอลบอลคิดเบสกันนี่ เบสกันสอน
เบ็ดก็มีครบสุด วันนี้แล้วจะมาใครมาลักป่าเตรียมเบ็ดให้เขาพร้อม เอายาว
อย่าเนาะ
ๆไม่เบานักห้อง
จัดเพลงหรอบ่
เอาเพลง
นี่กินหมักแตงอยู่
เอามา
ไหนคุณพี่ก็
ขอขอโอกาสแหน่เด้อแป๊บนึง
โคกากินหมักแตง
อยากแม่บอก
พี่เก็บคอแท้
นักร้องก็ให้ก็คักแม่
จะพากินอิ่มได้หน่อยกินปิ้งป่า
ใจเย็นใจเย็น ยังติดใจบักแตงไม่ใหญ่อยู่เนาะแซ่บมันเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่แล้วปลูกแตงแซ่บ
ไม่ใหญ่ปรุงบักแตงแซ่บ
สำหรับเพลงนะทุกหม่องฝากไปลงทุกหม่องทุกบอเด้อ
ม่วนบ่พี่น้อง
จบไปแล้วม้วนๆน้ำกัน
เสียงว่าต้นกล้าก็ดีขนาดพี่น้องเอ้ย
กาบดีบ่ได้จะย่องไหนน้อยสิตกน้ำเคินแห้งพี่น้องเอ้ยอยากโดนลงน้ำ
บ่ได้ชอบจักเทื่อเลยพี่น้องกับไม่ซ่อม
คนก็รอเสียงก็ดีบ่
เราบ่ได้สอบ
มาแล้วก็ย่องกันเลยพี่น้องเอ้ย
เท้าทางพนมก็ได้เด้อ
ทำน้องบ่
ห้องถ่านครรอเข้ามา ซ้ำนครรอเพิ่นขึ้นเวที เออ เอาต่อไปกับสาวทัดพนม คิดหอดเด้คิดหอดสาวทัดพนมพี่น้องเอ้ย เอาฝากไปลงทางเงิน เอฟ ซี ทางฝั่งไทยนำเด้อพี่นี่เด้อ เอาข่าวมามวนน้ำกันมาโยมาหย่อนน้ำกัน ห่วงหาคนยืนทุกคนคืนหัวใจโศกตรม คิดถึงสาวธาตุพนม คิดถึงตากลมเหมือนจากพนาง ก่อนเคยผูกพัน ร่วมกันครั้งหนึ่งผ่านมา เข้าไปในงานบูชา นมัสการพระธาตุพนม คะนึงวิวายหัวใจคะนึงบ่เศร้า คิดถึงใบหน้า น้องเยาคิดถึงภาพเก่าที่เคยสุขสม คิดฮอดเขาหลัง เมื่อครั้งเราเคยเที่ยวสม คิดถึงหน้าตาคมคมไหว้ธาตุพนมในคืนวันเพ็ญ ยืนอยู่แคมคอง เลี้ยวมองไปฟ้าฝั่งหัว หัวใจอ้ายยังมุ่งมัวคิดถึงดอกบัวที่ผมบานเบ่ง อยากจะไปหา น้องแก้วตาด้วยตัวอ้ายเอง คิดถึงเมื่อคืนวันเพ็ญใจหอนเฮงคิดถึงจริงแท้ โอ้นวลละออ ลืมแล้วบ่เมื่อครั้งผ่านมา หากน้องเจ้า บ่ลืมลานับปีหน้า มายามอ้ายเน่ มือบุญธาตุหลวงเสินพุ่มพวงไปห่วมแท้แท้ จะท่าน้องแม่ยอดสีแพ จะท่าน้องเด้มือบุญธาตุหลว อ่ะปอนติบปอนตับมานำเด้อพี่น้องเด้อ อาจจะได้ติบสั่น บ่แม่นขอทานได้ขอติบขอติบ อ่ะส่งแห่งใจมาให้บ่าวต้นการเด้อกับบ่าวมิงพี่น้องเอ้ย ยืนอยู่แคมน้องเลี้ยวมองไปฟากฝั่งขัว หัวใจไอ้ยังมึนมัว คิดถึงดอกบัวที่พวงบานเบ่ง อยากจะไปหา น้องแก้วตาด้วยตัวอ้ายเอง คิดถึงเมื่อคืนมันพิง ใจหอนแห่งคิดถึงจริงแท้ โอ้นวลละโอ ลืมแล้วบ่เมื่อครั้งผ่านมา หากน้องเจ้า ลืมลานัดปีหน้า บ่ยามอายแน่ มือบุญถาดหลวงเสินพุ่มพวงมาหุ้มแท้แท้ จะท่าน้องแม่ยอดสีแห่จะท่าน้องแน่มือบุญธาตุหลวง
งัวพี่น้อง
มวนมวนน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อผิดพลาดประการใดกะขอโทษขออภัยนะพี่น้องหลายๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้
อ่ะขอเฮียนเซิร์ชเด้อบัดนี้เด้อนะขอเซิร์ชต่อไป
ปั๊บปั๊บไม่แจ้งๆเลยนะ ปั๊บไม่ไม่ได้เมง
พี่น้อง
เมงปั๊บไม่ไม่เนี่ย
อ่ะปรับใหม่ๆ
ไม่มัน
บ่ได้อยู่ดอก
ไม่ไม่ปแจ้ง
แจ้งอยู่ลองเบิ่ง
เอาดิ
อ่ะลองเบิ่งเบิ่ง
โล
แล้วโอเค
โลโล
เป็นเสียงนี่บ่ดีฮัดเจ้าละร้องเสียงมันได้โลด
เอาคันเสียงบดีก็ขอโทษขออภัยนำเด้อพี่น้องนะเจ็บคอนะตอนนี้เนาะ
คอยลองตีสายพ้นมา
บ่เรื่องเจ็บคอบ่
เอาต้นกล้าเอาต้นกล้ามาพอน้ำกันจ้า นะเครื่อง
นัดน้องมาพอ ไอ้จะรอท่าอยู่สายฝน ผู้บ่าวคนจน ห่วงสาวหน้ามนใจดำว่าจะมาหา สัญญากับแม่ งามคำ สุดแสนละคำคืดนำน้องลาคำแพง ตาเว้นคำลง แปดโมงน้องจะมาหา บ่เห็นการดา เมื่อยลาหัวใจอ่อนแอ ได้ แต่เลี้ยวมอง คอยน้องหาสาวแก้มแดง เป็นอย่างน้องจึงมาแกล้ง ให้อายคอยเก้อคนดี มานั่งดื่มเบียร์ หัวใจอายเพียเด็กลา เมื่อใดในน้องจะมา อายท่าอยู่เด้อคนดี เจ้าไปอยู่ใส ลงลืมไหลบอกเหตุปานี เห็นอายจนเงินคำบ่มีน้องจึงหลีกหนีปล่อยอายคอยทาง สิ้นลิ้นลมป่า ลำบากบ่มีความจริง หัวใจผู้หญิง หลอกลิงสิ้นเสียงอำพราง ไปหาวงใหญ่ กับแฟนใหม่เจ้าแล้วเอวบาง ปล่อยอายคอยอ้างว้างมาคอยนางอยู่ที่สายฝน เชื่อ เส้นลิ้นลมป่า ลำบากบ่มีความจริง หัวใจผู้หญิง หลอกลิงสิ้นเสียงอำพราง ไปหาวงใหญ่ กับแฟนใหม่เจ้าแล้วเอวบาง ปล่อยอายคอยอ้างว้างมาคอยนางอยู่ที่สายฝน
ตัว ตัวตัว สุดยอดสุดยอดพี่น้องอู้คักดี
เอาลองผิดประการใดก็ขอโทษขออภัยน้ำเด้อพี่น้องเด้อ
เอาอีกเพลงหนึ่งเลย
เป็นไง เป็นไงวะ
คุณที เพลงยัง
เออ
สวัสดีคุณทีกับคุณที เพลงยังอ่ะ
เว้าแท้บ่นาง ทิ้งบางสาวบ้านกูฮี น้องเว้า อีหลี เหลือคนดีน้องเว้า ทะเลง พบกันคืนนั้น สายสัมพันธ์คือถึงแห่งแห่งอยู่นำกันงานบุญสอดแจ้งว่าจะแพงหากอายอยู่นาน เว้าแท้บ่นางสาวคิงบาง ซบบางแก้มบอง เสียงเว้า ว่องว่อง ว่าเฮาสองจะของหากัน อายยังบ่ลืมเมาจนซึมสุมแซวด้วยกัน ฟ้อนลำวงมวนซื่นเบิกบาน คืนนั้นยังจำหน้ามน วาสนา อายได้มาพบน้องครั้งนี้ ยันแต่สาวบ้านกุดฮี คนดีหลอกให้ใจหมุน ยันใจน้องนางหักไล่ทางดังเส้นเข้าปุ่น ยามน้องคายคนเสือวุ่นวุ่น เปลี่ยนหน้ามนคนหางงอ สัญญาสาบานหากันจนเฒ่าจนแก่ ถ้าน้องว่าแท้ อายจะเอาเท่าแก่มาขอ อายหวังมาอยู่ เคียงเป็นคู่ห่วมหาพนอม อยู่กินสร้างแต่งเฮือนหอ แต่งกันหนอสาวบ้านกูดฮี เชื่อ เฮ้ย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 
คักคักคักพี่น้องวาดคักอลี อิหยังวะ
วาสนา
พอแล้ว เออพอแล้ว
วาสนา อายได้มาหักน้องครั้งนี้ ยันแต่สาวบ้านคุดเฮีย คนดีหลอกให้ใจหมุน ยันใจน้องนางหักหลายทางดังเส้นเข้าปุ่น ยามน้องคายคนเสือวุ่นวุ่น เป็นหน้ามนคนหางงอ
แพ้ตะโลของพ่อ
สัญญาสาบานหากันจนเฒ่าจนแก่ ถ้าน้องว่าแท้ อายจะเอาเท่าแก่มาขอ อายหวังมาอยู่เคียงเป็นคู่ห่วมหาพนม อยู่กินสร้างแต่งเฮือนหอ แต่งกันหนอสาวบ้านกูดฮี
ลาคลิป ลาคลิปก่อน นะ ว่าจบคลิปก่อน
นะจบเด้อพี่น้อง
จบแล้วพี่น้องจบแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็สิจบเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อไปพบกันคลิปหน้าพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจบ้านต้นกล้าเลยพี่น้อง
เอากดให้บ่าวต้นกล้าด้วยพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์
สบายดี พี่น้อง บ๊ายบายพบกันคลิปหน้า